รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
Alright, I'll see you tonight. Sure, I'll be there. อ้าว สวัสดีค่ะ สวัสดีน้องๆ นะคะ กลับมาพบกับพี่ลิสในรายการ English in Daily Life ภาษาอังกฤษในชีวิตประจำวันนะคะ ก่อนที่เราจะไปสนุกกับภาษาอังกฤษกันเราไปทำแบบทดสอบก่อนเรียนกันเลยค่ะ คราวนี้เรามาดูนะคะว่าถ้าเราต้องการจะโทรศัพท์ไปหาใครสักคนหนึ่งนะคะ เราจะต้องพูดว่าอย่างไร ถ้าถามพี่นะคะจะต้องมีเวลาละ จะต้องมีการสวัสดี จะต้องมีเวลาว่าเราโทรไปตอนเช้านะคะ หรือว่าตอนกลางวันหรือตอนเย็น ถ้าเกิดว่าโทรไปตอนเช้าเราสามารถใช้คำว่า good morning ตามด้วยชื่อเรานะคะ ซึ่งถ้าเป็นพี่ก็จะเป็น good morning Liz speaking ตามด้วยจุดประสงค์ที่โทรไปนะคะ ซึ่งจุดประสงค์แน่นอนว่าเราจะขอสายใครนะคะ อาจจะเป็น good morning Liz speaking may I speak to นี่คือกรณีนะคะของเราเป็นฝ่ายโทรไปนะคะ คราวนี้เรามาดูว่าถ้าเกิดว่าอีกฝ่ายหนึ่งล่ะ ที่เขารับโทรศัพท์ เราจะได้ยินอะไรจากทางปลายสายนะคะ แน่นอนว่าอันดับแรกจะต้องเป็นชื่อบริษัทนะคะ ที่เราโทรไป ก็อาจจะเป็นว่าสมมุติถ้าโทรไปที่ ETV นะคะ เขาจะต้องบอกชื่อบริษัทก่อนคือ ETV ตามด้วยคนรับโทรศัพท์นะคะ นั่นคือ ETV George speaking มีอะไรให้ช่วยไหม How may I help you นะคะ ลองมาดูประโยคเต็มกันนะคะ ETV George speaking How may I help you? Good morning E T V Liz speaking. How may I help you?
Good morning. This is Paul from T Bank. Could I reach Sales Department Manager, please?
Of course. Please hold the line. I will put you through.
Thank you very much.
จากตัวอย่างนะคะน้องๆจะเห็นนะคะว่ามีการแนะนำตัวอย่างชัดเจนบอกวัตถุประสงค์ในการโทรมาอย่างเช่น พอเขาบอกเลยว่า
Could I reach Sales Department Manager, please?
Could I reach sales department manager please? Could I reach sales department manager please? นั่นหมายถึงว่าเขาบอกเลยว่า ขอสายผู้จัดการฝ่ายขายได้ไหมนะคะ ดังนั้นคำว่า could I reach เนี่ยจริงๆแล้วก็มีความหมายเช่นเดียวกันกับ may I speak to หรือ could I speak to นะคะมีความหมายเหมือนกัน ในกรณีนี้นะคะน้องๆเห็นว่าพอเนี่ยเขาแนะนำตัวแบบว่าชัดเจนเลยทีเดียว แต่ถ้าเกิดสมมติว่าเราเจอคู่สายที่โทรมาแล้วเขาไม่มีการแนะนำตัวล่ะคะ เราจะมีวิธีการถามเขาว่ายังไง ซึ่งพี่ลิสจะลองยกตัวอย่างสัก สาม ประโยคนะคะ ซึ่งเราสามารถจะถามได้ว่า May I know who's calling? May I know who's calling? หรือ Could I have your name please? Could I have your name please? หรืออันสุดท้ายนะคะ ง่ายๆเลยสั้นๆ Excuse me who's calling? Excuse me who's calling? ซึ่งน้องๆจะเลือกใช้อันไหนก็ได้นะคะ จากตัวอย่างนะคะน้องๆจะเห็นนะคะว่ามีการแนะนำตัวอย่างชัดเจนบอกวัตถุประสงค์ในการโทรมาอย่างเช่น พอเขาบอกเลยว่า Could I reach sales department manager please? Could I reach sales department manager please? นั่นหมายถึงว่าขอสายผู้จัดการฝ่ายขายได้ไหมนะคะ ดังนั้นคำว่า could I reach เนี่ยจริงๆแล้วก็มีความหมายเช่นเดียวกันกับ may I speak to หรือ could I speak to? May I know who is calling? May I know who is calling? Could I have your name please? Could I have your name please? Excuse me, who is calling? Excuse me, who is calling? ซึ่งน้องๆจะเลือกใช้อันไหนก็ได้นะคะ เมื่อสักครู่นี้นะคะเราได้แจ้งวัตถุประสงค์ไปแล้วว่าเราจะโทรไปหาใครนะคะ คราวนี้เรามาลองฟังดูว่าถ้าบุคคลคนนั้นอยู่แต่ไม่ว่าง ทางนู้นเขาจะบอกเราว่ายังไง ซึ่งถ้าเกิดว่าอยู่และไม่ว่างนะคะ เขาอาจจะบอกว่า he's not available. He's not available. หรือถ้าอยู่แต่ยุ่งล่ะคะ เราจะได้ยินคำว่า he's busy. He's busy. คราวนี้อยู่แต่ประชุมก็จะเป็น he's in a meeting. He's in a meeting. แต่ว่าถ้าไม่อยู่เลย ถ้าไม่อยู่เลยจะเป็นคำว่าอะไร He's away. He's away. และคราวนี้ถ้าเกิดว่าอยู่รอสายสักครู่ เขาก็จะบอกว่า hold the line please. Hold the line please. ซึ่งเป็นคำที่เราค่อนข้างคุ้นเคยกันนะคะ หรืออีกคำหนึ่งที่ใช้กันบ่อยมากก็คือ one moment please. One moment please. เมื่อสักครู่นี้นะคะ เราได้แจ้งวัตถุประสงค์ไปแล้วว่าเราจะโทรไปหาใครนะคะ คราวนี้เรามาลองฟังดูว่าถ้าบุคคลคนนั้นอยู่แต่ไม่ว่าง เขาอาจจะบอกว่า he's not available. He's not available. หรือถ้าอยู่แต่ยุ่งล่ะคะ เราจะได้ยินคำว่า he's busy. He's busy. คราวนี้อยู่แต่ประชุมก็จะเป็น he's in a meeting. He's in a meeting. แต่ว่าถ้าไม่อยู่เลย ถ้าไม่อยู่เลยจะเป็นคำว่าอะไร He's away. He's away. และคราวนี้ถ้าเกิดว่าอยู่รอสายสักครู่ เขาก็จะบอกว่า hold the line please. Hold the line please. ซึ่งเป็นคำที่เราค่อนข้างคุ้นเคยกันนะคะ หรืออีกคำหนึ่งที่ใช้กันบ่อยมากก็คือ one moment please. One moment please. ในกรณีที่ถ้าเกิดว่าเราฟังทางคู่สายไม่ชัดเจนล่ะคะ ไม่ว่าจะเกิดจากสาเหตุอะไรก็ตามอ่ะสมมตินะคะ ทางนู้นพูดเร็วไป หรือว่าทางนู้นพูดเบาไป หรือว่าพูดดีแล้ว แต่ว่าเรายังจับใจความไม่ทัน เราจะบอกเขาว่ายังไงนะคะ ว่าอยากจะให้เขาพูดซ้ำในสิ่งที่เขาพูดเนี่ย เราสามารถจะใช้คำว่า Could you repeat that for me? Could you repeat that for me? หรือ I beg your pardon.
I beg you pardon หมายความว่ากรุณาพูดซ้ำอีกครั้งได้ไหม แต่ถ้าเกิดว่าในกรณีที่คู่สายเนี่ยพูดเร็วไปนะคะ เราจะบอกยังไงให้เขาพูดช้าลง เราก็สามารถใช้คำว่า could you speak slower? Could you speak slower? หรือถ้าเกิดจะให้เขาพูดดังขึ้นมาหน่อยเพราะว่าเขาพูดเบามากเลยไม่ได้ยิน เราก็จะใช้คำว่า could you speak louder? Could you speak louder? ในกรณีที่ถ้าเกิดว่าเราฟังทางคู่สายไม่ชัดเจนล่ะคะ ไม่ว่าจะเกิดจากสาเหตุอะไรก็ตามอ่ะสมมตินะคะ ทางนู้นพูดเร็วไป หรือว่าทางนู้นพูดเบาไป หรือว่าพูดดีแล้ว แต่ว่าเรายังจับใจความไม่ทัน เราจะบอกเขาว่ายังไงนะคะ ว่าอยากให้เขาพูดซ้ำในสิ่งที่เขาพูดเนี่ย เราสามารถจะใช้คำว่า could you repeat that for me? Could you repeat that for me? หรือ I beg your pardon. I beg you pardon หมายความว่ากรุณาพูดซ้ำอีกครั้งได้ไหม แต่ถ้าเกิดว่าในกรณีที่คู่สายเนี่ยพูดเร็วไปนะคะ เราจะบอกยังไงให้เขาพูดช้าลง เราก็สามารถใช้คำว่า could you speak slower? Could you speak slower? หรือถ้าเกิดจะให้เขาพูดดังขึ้นมาหน่อยเพราะว่าเขาพูดเบามากเลยไม่ได้ยิน เราก็จะใช้คำว่า could you speak louder? Could you speak louder? เรามาดูว่าถ้าจบสนทนาแบบที่เรายังไม่บรรลุเป้าหมายเลย เรายังไม่ได้คุยกับทางปลายสายเลย เขายุ่งอยู่เขาติดประชุมนะคะ แล้วเราต้องโทรกลับ เราจะต้องใช้คำว่าอะไร อันดับแรกเลยค่ะ I'll call you back later หรือ I'll give you a call back มีสองคำนะคะ ง่ายๆเลยนะคะจำไว้นะจ๊ะ I call you back later หรือ I'll give you a call back คราวนี้มาถึงในกรณีที่อ่ะเราได้คุยกับคู่สายแล้ว เราได้คุยกับคนที่เราโทรไปแล้ว คราวนี้อยากจะวางโทรศัพท์และอยากจะจบบทสนทนาโดยที่ไม่มีการโทรกลับใดๆทั้งสิ้นแล้วนะคะ พูดได้ง่ายๆเลยค่ะ อย่างที่เราเคยเรียนกันมาก่อนนะคะ Thank you very much. Thank you very much. อวยพรเขาสักนิดนึง Have a nice day. เราจะมาพูดกันถึงการตอบรับแบบสุภาพนะคะ ในกรณีที่ถ้าอีกฝ่ายหนึ่งบอกว่าขอฝากข้อความได้ไหม หรือว่าฝากเบอร์โทรกลับได้ไหมนะคะ ทางเราจะบอกว่ายังไง ซึ่งพี่จะสอนอยู่สองคำง่ายๆนะคะ คำแรกเลยค่ะ certainly certainly นั่นแปลว่าแน่นอน หรือ yes of course. Yes of course นั่นหมายความว่าได้สิ เรามาดูว่าถ้าจบสนทนาแบบที่เรายังไม่บรรลุเป้าหมายเลย เรายังไม่ได้คุยกับทางปลายสายเลย เขายุ่งอยู่เขาติดประชุมนะคะ แล้วเราต้องโทรกลับ เราจะต้องใช้คำว่าอะไร อันดับแรกเลยค่ะ I'll call you back later หรือ I'll give you a call back.
มีสองคำนะคะ ง่ายๆเลยนะคะจำไว้นะจ๊ะ I call you back later หรือ I'll give you a call back คราวนี้มาถึงในกรณีที่อ่ะเราได้คุยกับคู่สายแล้ว เราได้คุยกับคนที่เราโทรไปแล้ว คราวนี้อยากจะวางโทรศัพท์และอยากจะจบบทสนทนาโดยที่ไม่มีการโทรกลับใดๆทั้งสิ้นแล้วนะคะ พูดได้ง่ายๆเลยค่ะ อย่างที่เราเคยเรียนกันมาก่อนนะคะ Thank you very much. Thank you very much. อวยพรเขาสักนิดนึง Have a nice day. เราจะมาพูดกันถึงการตอบรับแบบสุภาพนะคะ ในกรณีที่ถ้าอีกฝ่ายหนึ่งบอกว่าขอฝากข้อความได้ไหม หรือว่าฝากเบอร์โทรกลับได้ไหมนะคะ ทางเราจะบอกว่ายังไง ซึ่งพี่จะสอนอยู่สองคำง่าย ๆนะคะคำแรกเลยค่ะ certainly certainly นั่นแปลว่าแน่นอน หรือ yes of course yes of course นั่นหมายความว่าได้สิ ทีนี้นะคะเราจะไปดูบทสนทนาระหว่างพี่กับจอร์จนะคะ ว่าเราจะสนทนากันว่าอย่างไรบ้าง Education Television Lit speaking, how may I help you?
Hello, may I speak to Mister Jonathan White, please?
I'm afraid he's in a meeting at the moment.
Oh, what time will the meeting be finished?
It's about two p m. Would you like to leave a message?
Um, I'll call him back later. Oh, wait, in case I cannot call him back, could you please pass on my message?
Certainly, sir.
Um, please tell him that George called. It would be nice if he could call back.
Can I take your number, please?
Certainly. It's zero two three four three one five five seven.
I'll repeat that for you. Is that zero two three four three one five five seven?
That's correct. Thank you very much for your help.
You're welcome, sir. Have a nice day.
Thank you.
หลังจากที่เราดูตัวอย่างบทสนทนามาแล้วถึง สอง แบบนะคะ นั่นคือบทสนทนาพื้นฐานเลยนะ แต่ว่าคราวนี้พี่ลิสมีประโยคนะคะ มาลองให้น้องๆนำไปใช้ดูในชีวิตประจำวัน อย่างเช่น ถ้าเกิดว่าเรากำลังคุยโทรศัพท์อยู่แล้วมีสายซ้อนเนี่ย เราจะบอกว่ายังไงถ้าเราต้องการที่จะไปรับอีกสายหนึ่ง เราสามารถจะบอกว่า I have an incoming call. Please hold the line. I have an incoming call. Please hold the line. นั่นหมายความว่าเราบอกให้เขารอสักครู่นะคะ นั่นคือเรายังไม่ตัดสายเขาใช่ไหม แต่คราวนี้ถ้าเราบอกว่าเรามีสายเข้าแล้วเดี๋ยวเราโทรกลับ เราสามารถจะใช้คำว่า I have an incoming call. I will call you back. I have an incoming call. I will call you back. นี่คือในกรณีที่เราจะตัดสายใช่ไหมคะ เราจะวางสายแล้วเดี๋ยวเราโทรกลับไป คราวนี้ถ้าเกิดสมมุติว่าสัญญาณไม่ดีล่ะ อ่าเราจะบอกเขาว่ายังไง The signal is weak. I call you back later.
The signal is weak. I'll call you back later. หรือขออนุญาตก่อนก็ได้ว่า May I call you back later? นะคะ เนื่องจากสัญญาณไม่ดีแล้วถ้าแบตเตอรี่จะหมดล่ะ The battery is weak. Can I call you back? The battery is weak. Can I call you back? ในกรณีที่น้องๆต้องการจะตัดบทเพื่อวางสายนะคะ น้องๆสามารถจะพูดได้ว่า Sorry, there's something urgent. I have to go now. Sorry, there's something urgent. I have to go now. นั่นหมายถึงว่าน้องๆเนี่ยมีธุระด่วนต้องไปแล้วนะ หรือน้องๆสามารถจะบอกได้นะคะว่า มีอะไรต้องทำอย่างเงี้ย ฉันต้องวางสายแล้วนะ เดี๋ยวโทรกลับไปใหม่ได้ไหม ก็คือ I have to hang up. May I call you later? I have to hang up. May I call you later? นั่นคือฉันต้องวางสายแล้วนะ เดี๋ยวโทรกลับไปใหม่ แล้วคราวนี้ถ้าในกรณีที่คุยคุยอยู่แล้วสายตัดไปล่ะคะ แล้วเราโทรกลับไปใหม่ เราจะบอกเขาว่ายังไง เราสามารถจะบอกว่า Sorry, I got cut off. Let's continue. Sorry, I got cut off. Let's continue. นั่นหมายความว่า เออ เมื่อกี้โดนตัดสายไป สายมันตัดไปเองมาคุยต่อ ถ้าเกิดว่าเรากำลังคุยโทรศัพท์อยู่แล้วมีสายซ้อนเนี่ย เราจะบอกว่ายังไงถ้าเราต้องการที่จะไปรับอีกสายหนึ่ง เราสามารถจะบอกว่า I have an incoming call. Please hold the line. I have an incoming call. Please hold the line. นั่นหมายความว่าเราบอกให้เขารอสักครู่นะคะ นั่นคือเรายังไม่ตัดสายเขาใช่ไหม แต่คราวนี้ถ้าเราบอกว่าเรามีสายเข้าแล้วเดี๋ยวเราโทรกลับ เราสามารถจะใช้คำว่า I have an incoming call. I will call you back. I have an incoming call. I will call you back. นี่คือในกรณีที่เราจะตัดสายใช่ไหมคะ เราจะวางสายแล้วเดี๋ยวเราโทรกลับไป คราวนี้ถ้าเกิดสมมุติว่าสัญญาณไม่ดีล่ะ อ่าเราจะบอกเขาว่ายังไง The signal is weak. I call you back later. The signal is weak. I'll call you back later. หรือขออนุญาตก่อนก็ได้ว่า May I call you back later? นะคะ เนื่องจากสัญญาณไม่ดีแล้วถ้าแบตเตอรี่จะหมดล่ะ The battery is weak. Can I call you back? The battery is weak. Can I call you back? ในกรณีที่น้องๆต้องการจะตัดบทเพื่อวางสายนะคะ น้องๆสามารถจะพูดได้ว่า Sorry, there's something urgent. I have to go now. Sorry, there's something urgent. I have to go now. นั่นหมายถึงว่าน้องๆเนี่ยมีธุระด่วนต้องไปแล้วนะ หรือน้องๆสามารถจะบอกได้นะคะว่า มีอะไรต้องทำอย่างเงี้ย ฉันต้องวางสายแล้วนะ เดี๋ยวโทรกลับไปใหม่ได้ไหม ก็คือ I have to hang up. May I call you later? I have to hang up. May I call you later? นั่นคือฉันต้องวางสายแล้วนะ เดี๋ยวโทรกลับไปใหม่ แล้วคราวนี้ถ้าในกรณีที่คุยคุยอยู่แล้วสายตัดไปล่ะคะ แล้วเราโทรกลับไปใหม่ เราจะบอกเขาว่ายังไง เราสามารถจะบอกว่า Sorry, I got cut off. Let's continue. Sorry, I got cut off. Let's continue. นั่นหมายความว่า เออ เมื่อกี้โดนตัดสายไป สายมันตัดไปเองมาคุยต่อ ทีนี้ก็มาถึงคำศัพท์น่าสนใจนะคะเหมือนเดิม วันนี้นะคะมีหลายคำเลยทีเดียว พี่ลิสยกตัวอย่างนะคะ conversation conversation นั่นคือบทสนทนา pick up pick up นั่นคือการรับสายนะคะ hang up hang up นั่นคือการวางสาย hold on hold on นั่นคือให้รอสักครู่ put through put through นั่นคือผ่านสายไปให้หรือโอนต่อนะคะ message message นั่นคือข้อความ certainly certainly แน่นอน afraid afraid คำว่า afraid ในที่นี้นะคะ หมายถึงว่าเกรงว่านะคะ ไม่เชิงว่ากลัวนะ แต่เหมือนกับว่าเกรงว่า อย่างเช่นเรายกตัวอย่างว่า I'm afraid he's not here. I'm afraid he's not here. หมายถึงว่าฉันเกรงว่าคนที่คุณโทรมาหาเนี่ยจะไม่อยู่นะ นั่นคือในกรณีของ afraid ตรงนี้นะคะ department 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 นะคะนั่นคือแผนก น้องๆลองจำนะคะ อย่างเช่น department store department store นั่นคือห้างสรรพสินค้าใช่ไหมคะ ซึ่งเขามีการแยกแผนกไว้แล้วอ่าดังนั้นนะคะที่เป็นทริคการจำเล็กๆ น้อยๆนะคะ ต่อไปนะคะ manager manager นั่นคือผู้จัดการนะคะ reach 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 นี่คือเหมือนกับว่าเขาอยากจะโทรหาใครอ่ะเขาต้องการติดต่อมาหาใคร signal signal ในกรณีนี้นะคะ signal แปลว่าสัญญาณ สัญญาณก็ต้องมี weak ใช่ไหมคะ weak นั่นคือสัญญาณอ่อนแอมะ ไม่เชิงอ่อนแอแต่เหมือนกับสัญญาณไม่แค่ได้สัญญาณไม่ชัดเจนนะคะ เราสามารถจะใช้คำว่า weak ได้ ด้านสุดท้ายนะคะ urgent urgent นั่นคือด่วน มีเรื่องเร่งด่วนอะไรประมาณนี้นะคะ ทีนี้ก็มาถึงคำศัพท์น่าสนใจนะคะเหมือนเดิม วันนี้นะคะมีหลายคำเลยทีเดียว พี่ลิสยกตัวอย่างนะคะ conversation conversation นั่นคือบทสนทนา pick up pick up นั่นคือการรับสายนะคะ hang up hang up นั่นคือการวางสาย hold on hold on นั่นคือให้รอสักครู่ put through put through นั่นคือผ่านสายไปให้หรือโอนต่อนะคะ message message นั่นคือข้อความ certainly certainly แน่นอน afraid afraid คำว่า afraid ในที่นี้นะคะ หมายถึงว่าเกรงว่านะคะ ไม่เชิงว่ากลัวนะ แต่เหมือนกับว่าเกรงว่า อย่างเช่นเรายกตัวอย่างว่า I'm afraid he's not here. I'm afraid he's not here. หมายถึงว่าฉันเกรงว่าคนที่คุณโทรมาหาเนี่ยจะไม่อยู่นะ นั่นคือในกรณีของ afraid ตรงนี้นะคะ Department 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 นะคะนั่นคือแผนก น้องๆลองจำนะคะ อย่างเช่น department store department store นั่นคือห้างสรรพสินค้าใช่ไหมคะ ซึ่งเขามีการแยกแผนกไว้แล้วอ่าดังนั้นนะคะที่เป็นทริคการจำเล็กๆ น้อยๆนะคะ ต่อไปนะคะ manager manager นั่นคือผู้จัดการนะคะ reach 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 นี่คือเหมือนกับว่า เขาอยากจะโทรหาใครอ่ะเขาต้องการติดต่อมาหาใคร signal signal ในกรณีนี้นะคะ signal แปลว่าสัญญาณ สัญญาณมันก็ต้องมี weak ใช่ไหมคะ weak นั่นคือสัญญาณอ่อน สัญญาณไม่ชัดเจนนะคะ เราสามารถจะใช้คำว่า weak ได้ ด้านสุดท้ายนะคะ urgent urgent นั่นคือด่วน มีเรื่องเร่งด่วนอะไรประมาณนี้นะคะ เราได้เห็นตัวอย่างบทสนทนาทางโทรศัพท์ไปแล้วนะคะ คราวนี้เราลองไปทำแบบทดสอบหลังเรียนกันค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะน้องๆสำหรับแบบทดสอบที่เพิ่งทำกันไปนะคะทำกันได้ไหมคะ วันนี้นะคะหมดเวลาแล้วกับพี่ลิสและรายการ English in Daily Life นะคะ เรามาพบกันใหม่ครั้งหน้านะจ๊ะ See ya!